ดีครับสวัสดีครับสมาชิกท,ทุกท่านครับยินดีต้อนรับคูู่่ท่านเข้าถึงช่อง b t ีธรรมดานะครับช่อง b t ีธรรมดาก็จะมานำเสนะเอข้อสุดนะครับทุนไทยบ่ายนะทุนไทยบ่ายนะครับทุนไทยบ่ายนะครับชมเลยดียวกว่าเนาะอ๋อรถเรืวดีครับจะได้ไม่ต้องเสีนะย,ยว่า เข้าชุดวินนะครับรอบเที่ยงนะอืมเข้าชุดวินนะครับ9229นะครับเข้าชุดวินรอบนี้ก็ดูชุดวินด้วยนะ67890นะครับ Morning. Morning, as the after, we lay awake wow. The so loud as the hours pass, we're gonna do it. The nights, summer sky, it was the best we ever had. โอเคครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากมากข้าพลอยทุกท่านสวคสดีชีวินะครับนะครับ